ดร.ชาทีวีภูมิใจเสนอ ครับสวัสดีครับแฟนคลับของไอ้หนุ่มหน้ามนคนประคุณชัยน้ำใจงามนามไพเราะ ชม ดร.ชาลอนะครับ ก็จริงๆวันนี้จะ take home ที่บ้าน แต่ปรากฏว่าเมื่อตอนเย็น ให้เข้าไปคือเมื่อวานนี้กลับบ้านดึกนะแล้วก็ได้รับ <laughs> หนังสือแทง มาจนมาถึงผมนี่ ให้เข้าไปร่วมประชุมแทนในระดับตรนะเนี่ย ธรรมดาที่ไหนเนี่ย ประเด็นที่จะต้องเตรียมพี่จะเข้าไปช่วงบ่ายและประชุมที่ไหนฮะเดี๋ยวดูห้องประชุมสำนักงานปลัดกระทรวงพม.นะครับกระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นะครับ เรื่องที่ต้องไปประชุมแทนตร นะครับก็เป็นเรื่องของ วาระการประชุมนะฮะ คือเรื่อง การร่างแบบคำสั่งทางปกครอง นะคำสั่งทางปกครองวาระที่สอง พิจารณาหลักเกณฑ์การพิจารณาเพื่อมีคำสั่งทางปกครอง ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่อง มาตรการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ในสถานประกอบกิจการ โรงงานและยานพาหนะ วาระที่3ก็จะเป็นเรื่องของ ผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ของคณะทำงานกลั่นกรองข้อเท็จจริง การพิจารณาคดีทางปกครอง เพื่อป้องกัน เพื่อการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จำนวน4คดี ได้แก่ คดีบลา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 4คดีขอสงวนไว้นะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของการ สู้คดีปกครองและการพิจารณาเรื่องของการจัดทำคำสั่งทางปกครอง มันก็เป็นหน้างานของกองคดีปกครองอยู่แล้ว ก็ นะ ทำกันบ้านเลย <laughs> เมื่อก่อนเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเรียนจบมาทางระดับปริญญาเอกแต่ว่า ยังเป็นรองสารวัตร ดังนั้นเนี่ยถึงแม้เราจะมีองค์อยู่ในตัว เวลาไปประชุมกับกระทรวงทบวงกรมนู้นเนี่ยไม่กลัวเรามีองค์ แม้กระทั่งไปประชุมกับที่ทางด้านของกฤษฎีกาเราก็ไม่กลัว <laughs> เราก็ ซัดกันเต็มที่เลยนะครับยกข้อกฎหมายแนวคิดเหตุผลทฤษฎีกฎหมาย มาว่ากันเลยนะครับไม่กลัว แต่เมื่อเราดูสถานะเราเป็น รองสารวัตรนะเพราะว่าการจะไปให้รองสารวัตรไปให้ความเห็นแทนตรเลยเนี่ย มันจะดูกระไรอยู่ไหมนะ แต่พอไฟนี้ นะครับได้เป็นสารวัตรแล้วครับในพูดได้เต็มปาก <laughs> คือจริงๆผมไม่ <coughs> ขอไป ในเวทีวิชาการกฎหมายผมไม่เคยกลัว เพราะหนึ่งเราต้องทำการบ้าน <laughs> ต้องเตรียมทำการบ้านไม่ใช่นะต้องทำการบ้านแต่อันนี้ก็ และยิ่งเรื่องของคำสั่งทางปกครองด้วยนะครับทางถนัด มันมีประเด็นที่จะต้องไปให้เรื่องของไปพิจารณาแบบทำคำสั่งทางปกครองของพม.ร่าง หลักเกณฑ์การพิจารณาเพื่อมีจัดทำคำสั่งทางปกครองน่าจะเป็นเรื่องของการตัดสิทธิ์นะครับว่าเพราะว่ากฎหมายฉบับนี้นะ ในกรณีเรื่องของจะปิดกิจการหยุดกิจการชั่วคราวหรืออะไรชั่วคราวเนี่ยนะ ถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองของคณะ กรรมการ นะครับกระทบต่อสิทธิเสรีภาพและก็สิทธิของประชาชน ดังนั้นก็ถือว่าเป็นคู่กรณี นะการทำการพิจารณาทางปกครองเพื่อออกคำสั่ง ก็ต้องมาอิงที่ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองปี 2539 นะก็ต้องโอเคถือว่า มีองค์ระดับหนึ่ง สวัสดีครับสองท่านที่ทักทายด้วยนะครับที่ขึ้นมา ประชุมช่วงบ่ายครับบ่ายช่วงประมาณ 13.30 น.ก็มีเวลาเตรียมตัวหน่อยเพราะว่า เขาไม่ได้ส่งเรื่องมาให้มีกระดาษมา4 แผ่น แต่ว่า รับรองผมไม่ได้ไปเป็นตรายาง ให้กับองค์คณะแน่นอนนะครับให้กับที่ประชุมแน่นอน ถ้ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากลเราก็โต้แย้งไป จะให้ผมไปรองรับ <laughs> กระบวนการไม่ได้ นะ เราก็ต้องไปถ้ามีประเด็นไหนที่มันไม่ชอบด้วยข้อกฎหมายเราก็ทักท้วงไป แล้วก็ให้บันทึกที่ประชุม นะครับตั้งข้อสังเกตว่า ทางด้านของสำนักงานแห่งชาตินะครับโดย นะครับมีความเห็นทางกฎหมายอย่างนี้อย่างนี้ก็ว่ากันไปเป็นเทคนิคในการที่เอาตัวรอดเวลาประชุมนะฮะ ในเวลาประชุมให้ความเห็นทั้งหลายเทคนิคการเอาตัวรอดหนึ่งก็คือขอบันทึกที่ประชุม นะถ้าเราไม่เห็นด้วยกับคณะกรรมการทั้งหมดเนี่ย และเราเสนอความเห็นไปเนี่ยเพื่อป้องกันเรื่องของการที่จะถูก reverse หรือถูกดำเนินคดีย้อนกลับ ให้ทำบันทึกที่ประชุมเลยว่า ขอบันทึกที่ประชุมด้วยครับว่าเราไม่เห็นด้วยยังไงยังไงยังไง เพราะอย่างน้อยเนี่ย เวลามีปัญหาขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราจะรอดตัวเพราะมันมีบันทึกการประชุม ผมใช้บ่อยฮะ จนพักหลังเขาไม่อยากให้ผมเข้าประชุมแล้ว <laughs> เขาบอกมึงอย่าไปชวนไอ้ด็อกเตอร์หัวโล้นมานะมันเรื่องเยอะอ้าวทำไงได้อะ เพราะเราจะเอาความเห็นของเรา หรือจะเอาตัวเราเนี่ยไปรองรับความเห็นของผู้อื่นซึ่ง ตีความกฎหมายตามหลักอำเภอใจ มันก็ไม่ได้ เราก็ต้องแย้งพอเราแย้งข้อกฎหมายไป ก็กลายเป็นว่าเรานั้นเป็นคนหัวแข็ง <laughs> คุมยาก ดื้อ ไม่เชื่อฟังคำสั่งไม่เชื่อฟังความคิดเห็นของคนอื่น บอกโอ้ถ้าเป็นความคิดเห็นทางวิชาการทางกฎหมายตีความกฎหมายต้องโอ้ผมยอมรับ แต่ถ้าเอาหลักกูเข้ามาจับเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยผมไม่เอาผมโต้ผมขอบันทึกการประชุมทันทีเลย นี่เป็นเทคนิคการทำงานนะฮะ ถ้านักกฎหมายเราเนี่ยเราถูกบังคับเข้าไปให้ไปอยู่ในกลุ่ม ในการประชุมเพื่อรองรับมติ การประชุมเพื่อรองรับมติอะไรก็ตาม ในเมื่อที่ประชุมเขามีธงอยู่แล้ว นะครับดังนั้นถ้าธงนั้นเป็นธงที่สุ่มเสี่ยง เราเป็นนักกฎหมายเราก็ต้องขอบันทึกที่ประชุม แสดงความไม่เห็นด้วยหรือข้อสังเกต เพราะอย่างน้อยบันทึกที่ประชุมจะทำให้เรารอด โอเคนะอันนี้เป็นเทคนิคทำงานของผมแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ถ่ายทอดความรู้นี้มาเลยว่า นักกฎหมายอย่าทำตัวให้เป็นผู้ต้องหาในคดีอาญา ในครั้งต่อไป เพราะว่า เราสามารถขอบันทึกที่ประชุม มาขอให้บันทึกไว้เป็นที่ประชุมว่าเราไม่เห็นด้วยยังไงยังไง นะฮะพูดไปเลยว่าประเด็นนี้ที่เสนอมาอย่างนี้ครับที่คณะกรรมการส่วนใหญ่มีความเห็นแล้ว เรา นะครับขอตั้งข้อสังเกต ว่าไปเลยที่มีเห็นด้วย นะครับขอให้บันทึกที่ประชุมไว้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันป้องกันตัวนักกฎหมายต้องทำงานแบบรอบคอบนะท่านจะไปนั่งซื่อบื้อเป็นตรายางให้เขา นะ ให้เขามาเป็นให้เราอยู่ครบองค์คณะฮะเห็นไหม คำสั่งแบบนี้ <coughs> หรือหนังสือที่แบบนี้คำสั่งทางปกครองที่ ออกมาแล้วนักกฎหมายฝ่ายกฎหมายจากกลุ่มงานคดีปกครอง ยังยอมรับเลย เอาตายสิอย่างนี้ เท่ากับเอาเรานั้นไปเป็นแบ็ค เราก็ซวยดิสิครับ ดังนั้นเทคนิคเลยนะครับในกรณีที่ท่าน เป็นนิติกรหรือเป็นนักกฎหมายที่จะต้องเข้าไปประชุมร่วม และรองรับมติอะไรทั้งหลายเนี่ยนะถ้าไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับ ให้เสนอยกมือเลยนะว่าไม่เห็นด้วย ขอบันทึกการประชุมแค่นี้ท่านปลอดภัยเวลาก็ฟ้อง157กลับฟ้องอะไรกลับนะครับเรารอดตัว นะเรารอดตัวเราไม่เป็นผู้ต้องหาไม่ตกเป็นผู้ร่วมกระทำผิดอย่างแน่นอน เทคนิคนี้ผมใช้มาเยอะจนเขาไม่อยากให้เข้าประชุมแล้วตอนนี้ <laughs> ตอน พอแทงต่อมาปั๊บปั๊บปั๊บพอจะถึงปั๊บถึงเราปั๊บเฮ้ยไม่ต้องเอามันเข้าไปนะ นายบอกไม่ต้องเอามันเข้าไป เรื่องเยอะเรื่องมาก เอา เรานักกฎหมายอยู่แล้ว แล้วเราไปนั่งเป็นเตมีใบนะฮะไป เงียบเป็นเป่าสากให้เขามีมติที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายออกมาปั๊บนี่ แล้วนักกฎหมายไปนั่งรองรับไปนั่งให้เขาเห็นแค่นั้นก็เราก็เสียสิ เสียมาก นะเราอาจจะหนึ่งในการตกเป็น นะร่วมกันทำความผิด157กับเขาด้วยนะโอเคนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมเตรียมแล้ว นั่งอ่านประเด็นนั่งอ่านอะไรแล้วเพราะว่า จะต้องมีการชี้ขาดนะครับตั้ง4สถานที่นะ ในเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเกี่ยวกับคณะทำงานการกรองข้อเท็จจริงเพื่อจะทำคำสั่งทางปกครอง กรณีเรื่องของ4เคส มีทั้งโรงแรม มีทั้งซาวน่ามีทั้งรีสอร์ท นะที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ค้ามนุษย์อาจจะเป็นเรื่องของการตัดสิทธิ์การพักใบอนุญาตกันอะไรทุกอย่าง อันนี้ต้องไปพิจารณาข้อเท็จจริงแล้วก็ พิจารณาเรื่องของ หลักกฎหมาย เข้ามาประกอบด้วยซึ่งวันนี้ก็เตรียมตัวแล้วครับตั้งแต่เช้ามาเลยนั่งงาน นะครับดูข้อมูลแล้วโอ้ เดี๋ยวไปว่ากันในที่ประชุม นะครับเพราะปล่อยของเต็มที่วันนี้ เพราะแทงตั้งแต่ เรียนผบ.ตร.สุดท้ายก็มาลงเอยที่สารพัด ไปประชุมแทนเนี่ยเอาว่ากันไปนะครับก็เป็นเรื่องของ วิธีการทำงาน ภายใต้สภาวะที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้เพราะการไปประชุมในหลายองค์กรหลายหน่วยงานเนี่ย คือถ้าหน่วยงานไหนเป็นประธานหรือเป็นเจ้าของเรื่องเนี่ย ธงความเห็นของเขาเนี่ยเขาจะตั้งธงไว้แล้ว ดังนั้นเนี่ย เมื่อการตั้งรูปแบบในการทำงานเป็นคณะกรรมการปั๊บ เราเป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่จะไปร่วมพิจารณากับเขาปั๊บเนี่ย เราก็จะเป็น ผู้ร่วมรับผิดชอบทันทีเพราะเป็นผู้ที่ให้ความเห็นและให้ ยอมรับมติของที่ประชุม ในกรณีที่คุณไม่เห็นด้วย ประการแรกนะครับเทคนิคของครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนมาและก็เทคนิคผมด้วย ขอบันทึกการประชุม ว่าเราไม่เห็นด้วยประเด็นนี้ตรงไหนให้บันทึกการประชุมไว้ นะและเราก็ short note เก็บไว้นะครับในหนังสือทั้งหลายที่เชิญเราประชุม นะครับโน้ตเลย เมื่อนาทีเมื่อเวลา การบันทึกการประชุมเมื่อเวลาเท่าไหร่ฮะอย่างเช่นช่วงเวลา 15.00 น.เราชื่อตัวแทนจาก ได้แสดงความเห็นกรณีไม่เห็นด้วยประเด็นนี้ บันทึกเวลาไว้เลยแล้วก็กำกับลงนามกำกับเพราะอย่างน้อยประเด็นตัวนี้เวลาขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ย เราได้ป้องกันตัวเองได้ว่าเมื่อการประชุมเวลา 15.00 น.เราได้แสดงความเห็นว่าเราไม่เห็นด้วยกับข้อกฎหมายตรงนี้ และได้บันทึกการประชุมไว้เป็นเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นในกรณีที่จำเป็นจะต้องมีการขึ้นโรงขึ้นศาลปั๊บเราอ้างเลยว่าเฮ้ยมติตัวนี้เราไม่เห็นด้วยนะเพราะเราได้มีแย้งในที่ประชุมแล้ว ตรงนี้เราก็รอด เราเป็นนักกฎหมายเราจะตกเป็นเครื่องมือเขาไม่ได้นะเทคนิคทำงานแบบนี้ต้อง นะ ต้องเอาตัวรอดให้ได้เพราะเราเป็นอะไรว่าวิศวกรทางสังคมนักกฎหมายเป็นผู้ออกแบบทางสังคมว่าจะให้สังคมนั้นไปซ้ายหรือไปขวา เราก็เป็นส่วนหนึ่งในตัวจักรเฟืองจักรตัวนั้นด้วยเช่นเดียวกัน โอเคครับสวัสดีทั้ง8ท่านด้วยครับที่ขึ้นมาทักทาย ช่วงเช้าๆนะก็กำลังเตรียมภารกิจ อ่านเยอะในวันนี้อ่านเยอะเพราะว่ามันมีให้พิจารณาสำนวนด้วย สำนวนคดีปกครองตัดสิทธิ์น่าจะเป็นเรื่องของการตัดสิทธิ์หรือพักใบอนุญาตอะไรสักอย่างแหละ นะ อ่ะว่าวันนี้9ท่านมาทักทายด้วยนะครับนี่กี่นาทีแล้วครับเนี่ย โอเคนะครับหวังว่าคงได้เทคนิคการทำงานของนักกฎหมาย นะ อย่างที่ผมเล่าสุดท้ายเนี่ยผมไม่ค่อยได้ประชุมที่ไหนเพราะว่า เราหัวแข็ง <laughs> เขาบอกไอ้หัวโล้นนี่หัวแข็ง อย่าให้มันเข้าไปบ่อยนะเข้าไปแล้วนายไม่ชอบ นายไม่ชอบโอเคไม่ชอบก็ไม่ชอบไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย นะฮะไม่ต้องไปร่วมรับผิดกับใครด้วยนะอ่ะไม่ว่ากันนะครับ วันนี้ พอสมควรเกียรตินะได้อาบน้ำท่าเพราะว่าไปประชุมที่พม.นะครับช่วงบ่ายโมงครึ่งเข้าห้องประชุม แต่ว่าข้อมูลกำลังศึกษาอยู่มีประเด็นทางข้อกฎหมายปกครองอะไรบ้าง นะครับ โอเคนะครับสบายดี ก็ไม่คุยเรื่อง การเมืองครับวันนี้คุยเรื่องของการทำงานอย่างเดียวนะครับโอเคนะครับ กระผมไม่หนุ่ม ไอ้หนุ่มหน้ามนคนประโคนชัยน้ำใจงาม นามไพเราะชมดร.ชาขอลาไปก่อนพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ